สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับห้องเรียนภาษาไทยครูปูค่ะ วันนี้ครูปูจะพาเด็กๆท่องบทอาขยาน วิชาหนาเจ้า ซึ่งเป็นอาขยานบทหลักของชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปท่องบทอาขยานกันเลยค่ะ
เกิดมาเป็นคน หนังสือเป็นต้น วิชานาเจ้า ถ้าแม้นไม่รู้ อดสู้อายเขา เพื่อนฝูงเยาะเย้า ว่า เงาว่าโง่ ลางคนเกิดมา ไม่รู้วิชา เคอะอยู่จนโต ไปเป็นข้าเขา เพราะเงาเพราะโง่ บางเป็นคนโซ เที่ยวขอก็ มี ถ้ารู้วิชา ประเสริฐหนักหนา ชูหน้าราศี จะไปแห่งใด มีคนปราณี อย่างไร ไม่มี สวัสดีมงคล
บทอาขยานบทนี้จบแล้วนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ครูปูด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในอาขยานบทต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ